อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะมหาโลมหังสจริยา พระองค์ตรัสเราเล่าว่าเรานี่นอนอยู่ในป่าช้า เอาซากศพอันมีแต่กระดูกมาทำเป็นหมอนหนุน เด็กชาวบ้านพวกหนึ่งพากันเข้าไปทำความหยาบช้าร้ายกาจนานับประการ อีกพวกหนึ่งก็ร่าเริง อีกพวกหนึ่งก็สลดใจพากันนำเอาของหอมดอกไม้และอาหารเครื่องบรรณาการต่างๆเป็นอันมากไปให้เรา พวกใดนำทุกข์มาให้เราและพวกใดนำความสุขมาให้เรา เราเป็นผู้มีจิตเสมอกันแก่เขาทั้งหมด เราไม่มีความเอ็นดูไม่มีความโกรธเราเป็นผู้วางเฉยในสุขและทุกข์วางเฉยในยศและความเสื่อมยศเป็นผู้มีใจเสมอในสิ่งทั้งปวงนี้เป็นอุเบกขาบารมีของเราชนิดแหละ นะก็อุเบกขาบารมีเนี่ยเจริญยากกว่าบารมีทั้งหมดที่ที่กล่าวไปแล้วนะให้ทานรักษาศีลเนกขัมมะอบรมปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตานี่มันทำไม่ยากแต่อุเบกขาเนี่ยทำยากที่สุดเนี่ยนะมาดูว่าท่านทำได้ยังไงเนี่ยนะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากว่า แม้คนบุคคลเช่นนี้เนี่ยน่าอัศจรรย์จริงๆได้ยินว่าในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลที่มีโภคะอย่างยิ่งอาศัยความเจริญอยู่กับครูในสำนักอาจารย์ที่สาปาโมกก็แปลว่านักเรียนกินนอนเรียนจนจบศิลปะวิทยาหมด สำเร็จศิลปะทุกแขนงเสร็จแล้วก็กลับมายังตระกูล เมื่อมารดาบิดาล่วงลับไปแล้วแม้พวกญาติก็ขอร้องให้ครอบครองราชสมบัติ นะเออขออภัย ญาติก็ขอร้องให้ครอบครองสมบัติท่านก็เป็นผู้เกิดความสังเวชในภาวะทั้งปวงด้วยการมนสิการถึงความเป็นของไม่เที่ยงปกติท่านอยู่ด้วยอนิจจังเนี่ยอยู่ด้วยความเห็นถึงความไม่จีรังยั่งยืนความเป็นของไม่มั่นคงโดยที่สุดแม้ใครก็พ่อแม่ของท่านยังตายเลยถ้าท่านปกครองก็รอวันตายเหมือนพ่อเหมือนแม่นี่แหละชีวิตก็มีความตายเป็นที่สุดรอบอย่างนี้แล้ว เนี่ยนะสรุปว่ายังไงมันก็เดินไปสู่ความตายเดินไปสู่ความแตกทำลายโดนไปหาความไม่หลงเหลืออะไรเลย ขณะเดียวกันก็เห็นอสุภะในกายทั้งหลายในในความเป็นปฏิกูลของร่างกายไม่ยึดถือกิเลสอันทำความ ไม่ยึดถือกิเลสอันทำให้มีความกังวลในการครองเรือน นะไม่มีจิตใจกังวลในการครองเรือนไม่ได้ห่วงหาอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว เพิ่มพูนอัธยาศัยในเนกขัมมะที่สะสมมาช้านาน เสร็จแล้วก็ละกองโภคะใหญ่ออกบวช คิดต่อไปว่าหากเราบวชก็จะเป็นผู้ไม่ปรากฏด้วยยกย่องทางคุณธรรม จะบวชยังไงนะโดยที่ไม่ต้องให้ใครชมเชยไม่ต้องใครมาชมเลยแม้แต่นิดเดียว คือคือปกตินี่นักบวชก็จะได้รับคำยกย่องสรรเสริญชมเชยเป็นต้นท่านจะทำยังไงโดยที่ไม่ต้องมีใครมาชมท่านเลย เอามาคิดวางแผนเพราะท่านนี่รังเกียจลาภสักการะรังเกียจการนับถือยกย่องและสรรเสริญก็เลยไม่เข้าไปบวชตรึกถึงตนว่า เอาเถอะเราเพียงพอเพื่อเป็นผู้ไม่ผิดปกติในลาภและความเสื่อมลาภเป็นต้นมันเราจะบำเพ็ญปฏิปทามีความอดทนคำเย้ยหยันของผู้อื่นเป็นต้นอย่างวิเศษเราจะยังอุเบกขาบารมีให้ถึงที่สุดชาตินี้จะขอบำเพ็ญอุเบกขาบารมี จะไม่สนใจว่าใครจะยอมรับว่าเป็นนักบวชไม่ยอมรับเป็นนักบวชก็ออกจากเรือนเดินออกบ้านดุมๆไปอย่างนั้นแหละนั่นแหละคือการออกบวชของท่าน นะเรียกว่าบวชทางใจเป็นหลักไม่สนใจว่าร่างกายภายนอกจะเป็นนักบวชหรือไม่เพราะแต่งตัวแบบคฤหบดีนั่นแหละก็ออกจากบ้านไปเลย นั่นแหละออกบวชแล้ว เป็นผู้ประพฤติขัดเกลากิเลสอย่างยิ่งหมดกำลังก็ทำให้มีกำลังไม่โง่ก็ทำเหมือนโง่เนี่ยนะท่านเหมือนกับอะไรนะไม่บ้าก็ทำเหมือนบ้าสมัยใหม่เขาเรียกว่าบ้าจริงๆอะไรเขาว่างั้นนะแต่ว่าอันนี้นี่ท่านไม่บ้าจริงแบบนั้นหรอกเพราะท่านรู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาปรู้กุศลอกุศลรู้ทางแห่งความเสื่อมความเจริญรู้คุณธรรมทั้งมวลเป็นต้นเนี่ยท่านไม่ได้ไม่โง่เลยแต่ท่านก็ทำเหมือนคนไม่รู้อะไร ถูกคนอื่นเยาะเย้ยเย้ยหยันก็คือถากถางเหยียดหยามอ่ะนะ เมื่อเพราะรูปร่างของท่านเนี่ยเหมือนกับเป็นคนไร้จิตใจเที่ยวไปในบ้านนิคมราชธานีทุกแห่งไปอาศัยอยู่แค่คืนเดียว ในที่ใดได้รับการเย้ยหยันไปที่ไหนเขาดูถูกเหยียดหยามมากอยู่ที่นั้นนานหน่อย เมื่อผ้าที่นุ่งมาเก่า แม้ผ้านั้นจะเก่าเป็นขี้ริ้วก็ไม่รับเอาผ้าที่คนอื่นให้นะมันจะผุมันจะอะไรยังไงก็ไม่สนใจ ก็เอาแค่ว่าปกปิดอวัยวะที่ทำความละอายให้กำเริบเท่านั้นแหละปกปิดเพียงแค่ไม่อายก็พอใจแล้วเนี่ยนะเสร็จแล้วท่านก็ไปไปถึงบ้านนิคมแห่งหนึ่งณที่นั้น ก็บอกไอ้คำว่า ฟังชื่อเรื่องนี้ก็ถือบอกมหาโลมหังสจริยาเนี่ยมหาโลมหังสะเขาบอกว่าเรื่องที่ฟังแล้วขนลุกเลยเขาว่างั้นนะนะโดยเรื่องแปลว่าฟังกับเรื่องกับขนลุกแล้วเขาว่างั้นนะเรื่องนี้คนทั่วไปมันทำไม่ได้อยู่แล้วณที่นั้นเด็กชาวบ้านนิสัยนักเลงชอบตีรันฟันแทงบางคนก็เป็นบุตรหลาน และเป็นทาสเป็นต้นของพวกราชวัลลภเนี่ยนะก็คือมันเป็นลูกของคนใหญ่คนโตนิสัยมันก็เกเรนะ เป็นคนหยิ่งทะลึ่งลอกแลกปากจัดพูดจาสามหาวเที่ยวเล่นตลอดเวลาเนี่ยนะ โดยปกติก็ใช้ชีวิตแบบเรียกว่าลูกคนมีตังที่นิสัยเลวนะ เด็กชาวบ้านเหล่านั้นเห็นเด็กชายและเด็กหญิงที่เป็นคนแก่เข็นใจก็เอาฝุ่นละอองโปรยไปบนหลัง ห้อยใบลำเจียกเอาไว้ในระหว่างรักแร้ใบลำเจียกก็คือเหมือนกับหนามอ่ะเหมือนกับเอาหนามเนี่ยมาไว้ตามรักแร้เดินไปก็ครูดนะก็แผลเลือดไหลซิบเลยแหละ แสดงการเล่นด้วยท่าทางอันไม่เหมาะสมหน้าตำหนิแล้วก็หัวเราะใส่คนที่กำลังดูนะเป็นคนที่ใช้ชีวิตในการ พูดจาเยาะเย้ยถากถางคนอื่นมีความสุขที่เห็นคนอื่นเดือดร้อนนะนะ พระมหาบุรุษนั้นพอเห็นพวกเด็กนักเลงเหล่านั้นเที่ยวไปในนิคมนั้นก็คิดว่าบัดนี้เราได้อุบายเครื่องบำเพ็ญอุเบกขาบารมีแล้วก็อยู่ณที่นั้น พวกเด็กนักเลงเหล่านั้นเห็นพระมหาบุรุษก็เริ่มที่จะทำความไม่เหมาะสม พระมหาบุรุษก็เดินไปคล้ายกับทนไม่ได้ ก็คล้ายกับกลัวเด็กพวกนั้นเด็กเหล่านั้นก็ตามพระโพธิสัตว์ไปอ่ะนะยิ่งทำแกล้งเป็นกลัวก็ยิ่งเอาใหญ่เลยเหมือนกัน พระโพธิสัตว์เมื่อถูกเด็กนั้นตามไปก็ไปป่าช้าด้วยเห็นว่าป่าช้านี่แหละไม่มีใครขัดคอ คือจะให้พวกนั้นมันทำอย่างที่ใจมันอยากทำเลย ท่านก็เอาโครงกระดูกเนี่ยเป็นหมอนหนุนแล้วก็นอนนะเอากระโหลกศีรษะเอากระดูกเนี่ยมากองกองแล้วก็นอนเหยียดอยู่ตรงนั้นแหละ พวกเด็กนักเลงก็พากันไปที่ป่าช้านั้นทำความไม่เหมาะสมหลายอย่างถมน้ำลายรถเป็นต้นเนี่ยนะปัสสาวะรถถมน้ำลายรถทำทุกอย่างแล้วก็กลับไปพวกเด็กนักเลงเหล่านั้นทำอย่างนี้ทุกวันเนี่ยไปแกล้งอยู่ทุกวันนะก็ถือว่าเป็นคนบ้าใช่ไหมไม่มีจิตวิญญาณไม่มีจิตมีใจจะแกล้งอะไรอยากจะทำอะไรก็ทำไป ไอ้ไม่โง่แล้วทำโง่เนี่ยนะมันทำยากมากเลยนะ ทำได้ไม่รู้ทำได้ยังไงนะ ทีนี้ พวกที่เป็นวิญญูชนเนี่ยนะคนมีปัญญาหน่อยพอเห็นเด็กๆทำอย่างนั้นก็ห้ามเพราะรู้ว่าท่านผู้นี้เป็นผู้มีอานุภาพมากเป็นตบะเป็นมหาโยคีเป็นนักปฏิบัติชั้นเลิศเลยเหมือนกันก็พากันกระทำสักการะอย่างมากมายพระโพธิสัตว์ท่านก็บอกว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละไม่ต่างกันหรอกไอ้คนที่มาประทุษร้ายกับคนที่มานับถือท่านบอกว่าไม่ต่างกัน นะมาฟังอีกครั้งหนึ่งก็บอกว่าเราเนี่ยนอนอยู่ในป่าช้าเอาซากศพมีแต่กระดูกทำเป็นหมอนหนุนเด็กชาวบ้านพวกหนึ่งพากันเข้าไปทำความหยาบช้าร้ายกาจนานับประการอีกพวกหนึ่งก็ร่าเริงอีกพวกหนึ่งก็สลดใจพากันเอาดอกไม้ของหอมอาหารเครื่องบรรณาการต่างๆเป็นอันมากมาให้เรา พวกใดนำทุกข์มาให้เราและพวกใดนำสุขมาให้เราเราเป็นผู้มีจิตเสมอแก่เขาทั้งหมดไม่มีความเอ็นดูไม่มีความโกรธเราเป็นผู้วางเฉยในสุขและทุกข์ในยศและความเสื่อมยศเราเป็นผู้มีใจเสมอในสิ่งทั้งปวงอันนี้เป็นอุเบกขาของเรา นะ บทว่าสุสาเนไสยังกัปเปมิชวัติกังอุปนิทายะความว่าเรานอนอยู่ในป่าช้าเอาซากศพอันมีแต่โครงกระดูกทำเป็นหมอนหนุน นะเราก็นอนอยู่ในป่าช้านั่นแหละเพราะมีใจเสมอกันในสิ่งที่สะอาดและไม่สะอาดไม่มีความต่างกันนะของปฏิกูลกับไม่ปฏิกูลท่านบอกว่าไม่ต่างกัน จึงจึงเอาบรรดากระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ในที่นั้นปรา จากซากที่เขาทิ้งไว้ที่ป่าช้าผีดิบนะเอาทั้งศพศพสดศพแห้งศพเน่าศพเปื่อยก็มากองรวมๆกันเนี่ยนะ แล้วก็นอนหนุนทำเป็นหมอนนอนหนุนอยู่นั่นแหละนะ เด็กชาวบ้านเหล่านั้นก็มาทำความไม่เหมาะสมหลายอย่างถมน้ำลายหัวเราะเยาะเย้ยถ่ายปัสสาวะเป็นต้นเนี่ยนะ ถ่ายปัสสาวะแสดงว่ามีอะไรที่มันหนักกว่านี้อีกที่ไม่ยกมาพูดนะนะ ขณะเดียวกันก็ยังเอาหญ้าเป็นต้นเนี่ยมาหย่อนหูปั่นหูเล่น ปั่นหูเล่นดูสิมันจะทำยังไงอะไรกันนะเล่นตามความสะดวกเล่นตามความพอใจเลยนะ นี้อีกพวกก็มีเด็กชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าท่านผู้นี้เมื่อเด็กเหล่านี้ทำความไม่เหมาะสมเห็นปานนี้การเยาะเย้ยก็ไม่แสดงความผิดปกติอะไรอะไรเลยก็พากันเอาดอกไม้ของหอมเอาอาหารละอย่างเครื่องบรรณาการอย่างอื่นมาให้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้เป็นวิญญูชนเหล่าอื่นนอกจากเด็กชาวบ้านเหล่านั้นที่ไร้มารยาทวิญญูชนเหล่านั้นบอกเมื่อเด็กเหล่านี้ทำความไม่เหมาะสมอย่างนี้ก็ไม่โกรธท่านยังมีคุณธรรมมีขันติมีเมตตามีกรุณาในเด็กเหล่านั้นอีกโอ้ อัจฉริยะบุรุษก็คือบุรุษอัศจรรย์ ก็ตั้งสังเวชในพวกเด็กอีกว่าเด็กเหล่านี้ปฏิบัติท่านผู้ขวนขวาย นะสงสัยจะบาปมากเลยนะก็เลยเอาดอกไม้ของหอมอาหารหลายอย่างเครื่องสักการะเข้าไปถวายท่าน เยเมทุกขังอุปรหันติความว่าเด็กชาวบ้านใด นำทุกข์ในร่างกายมาให้เราเยจะเทนติสุขังมะมะมนุษย์ที่เป็นวิญญูชนพวกใดนำความสุขให้แก่เรานำความสุขมาให้แก่เราด้วยเครื่องบำรุงความสุขมีดอกไม้ของหอมอาหารเป็นต้น สัพเพสังสมโกโหมิเราเป็นผู้มีจิตเสมอมีจิตเช่นเดียวกันในชนเหล่านั้นเพราะเรามีจิตเสมอโดยไม่เกิดความผิดปกติในที่ไหนๆยะถาโกโปนวิชติความเราเนี่ยเพราะความเอ็นดูกล่าวคือความมีจิตเมตตาในผู้อุปการะก็ไม่มีแก่เราแม้ความโกรธคือความประทุษร้ายทางใจแก่ผู้ไม่ทำอุปการะก็ไม่มีแก่เราคือเห็นสองคนสองกลุ่มที่มาสร้างทุกข์กับผู้มาสร้างทุกข์มาสร้างทุกข์ให้เนี่ยนะผู้นำทุกข์มาให้หรือผู้นำสุขมาให้บอกว่าไม่ต่างกัน เนี่ยนะท่านมีความรู้สึกว่าไม่ต่างกันฉะนั้นเราจึงเป็นผู้มีใจเสมอแก่ชนทั้งปวงด้วยประการฉะนี้ บัดนี้พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเล่าว่าในการนั้นเพื่อแสดงถึงความไม่มีผิดปกติไม่มีความผิดปกติในจิตใจของท่านและความไม่ติดอยู่ในโลกธรรมทั้งหลายเพราะพระองค์ทรงสะสมญาณสัมภาระเอาไว้ ถ้าไม่มีปัญญาเพียงพอจริงๆเนี่ยมันทนได้ที่ไหนนะถูกเตะถูกซ้อมถูกอุจจาระปัสสาวะรดถูกหย่อนหูเล่นแล้วอีกพักหนึ่งก็โคนมากราบมาไหว้มาบูชาเป็นต้นเนี่ยนะถ้าไม่มีปัญญาจริงๆทนไม่ได้อยู่แล้ว พระองค์นั้นมีพระทัยเสมอในสัตว์ทั้งที่เป็นอุปการะและไม่เป็นอุปการะนะทั้งคนนับถือและคนประทุษร้ายพระองค์ก็ตรัสเป็นคาถาว่าเราเป็นผู้วางเฉยในสุขและทุกข์ในยศและความเสื่อมยศ เป็นผู้มีใจเสมอในสิ่งทั้งปวงนี้เป็นอุเบกขาบารมีของเรา นะก็คือท่านเป็นผู้วางตนเป็นกลางเว้นจากการยินดียินร้ายทำใจเหมือนตาชั่งที่จับเอาไว้เสมอกันชั่งได้ว่าทั้งสุขและทุกข์ว่ามันเสมอกันเนี่ยนะด้วยอานุภาพของปัญญา แม้กระทั่งท่านจะได้ลาภเสื่อมยาบ เสื่อมลาภมียศถูกนินทาสรรเสริญในโลกธรรมทั้งหมดท่านก็บอกว่าไม่มีความต่างกัน พระพุทธเจ้านั้นครั้นแสดงความที่พระองค์เป็นผู้เป็นกลางในสรรพสัตว์และโลกธรรมไม่ทั่วไปแก่ชนอื่น เมื่อจะประกาศความที่พระองค์เนี่ยถึงยอดแห่งอุเบกขาบารมีในอัตภาพนั้น จบลงว่าเอซาเมอุเบกขาบารมีทั้งหมดนี้เป็นอุเบกขาบารมีของเราเนี่ยนะ พระโพธิสัตว์นั้นจริงๆในชาตินี้ได้ครบทั้งสิบบารมีนะนะเช่นการบริจาคสมบัติทั้งปวงการบริจาคอัตภาพโดยไม่คำนึงว่าใครๆจะถือเอาสรีระนี้แล้วจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ให้ทำอย่างที่ตนปรารถนาอันนี้เป็นทานบารมี นะสละทรัพย์สมบัติทั้งหมดสละร่างกายด้วยนะใครจะทำยังไงก็ได้จะเตะเล่นก็ได้จะซ้อมก็ได้จะกราบจะไหว้จะบูชายังไงก็ทนได้หมดอ่ะเพราะท่านสละไปแล้วอันนี้เป็นทานบารมีของท่าน ท่านไม่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำทั้งปวงมีความเลวเป็นต้นไม่ทำบาปอกุศลแม้แต่นิดเดียวอันนี้เป็นศีลบารมีของท่าน ท่านเพิ่มพูนอสุภสัญญาในกายของพระโพธิสัตว์ผู้หันหลังให้ความยินดีในกามออกจากเรือนนี้เป็นเนกขัมมะเนี่ยนะหันหลังกลับจากวัตถุกามด้วยกิเลสกามทั้งหมดเลย ความเป็นผู้ฉลาดในการกำหนดอะไรเป็นอุปการะและไม่เป็นอุปการะต่อโพธิสมภารอะไรนะคือสิ่งที่เกื้อกูลต่อกุศลธรรมที่จะทำให้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าขณะเดียวกันท่านยังรู้ถึงการละธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่ออุปการะอะไรที่จะเป็นข้าศึกศัตรูในการบำเพ็ญบุญกุศลสร้างบารมีท่านก็ละสิ่งเหล่านั้นออกไป ท่านคิดถึงแต่สภาวะธรรมจากธรรมอันไม่วิปริตนะค้นคว้าเลือกเฟ้นแสวงหาแต่สาระบุญกุศลคุณงามความดีที่จะช่วยเกื้อกูลให้บรรลุตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าอันนั้นเป็นปัญญาบารมีของท่าน ท่านบรรเทาอกุศลวิตกมีกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกและอดกลั้นทนต่อความทุกข์ได้อันนั้นเป็น วิริยะบารมี นะ ท่านนั้นอดทนต่อ อดทนด้วยความอดกลั้นเรียกว่าอธิวาสนะขันติอันนี้อดทนจริงๆนะทนทั้งในลาภและความเสื่อมลาภ ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีวาจาจริงขณะเดียวกันก็งดเว้นโดยไม่ผิดจากที่พูดเพราะท่านมีสัจจะบารมีนะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะตั้งใจเอาไว้พูดไว้อย่างไรก็เป็นไปตามนั้น เพราะสั่งสมอันนี้เนี่ยนะทำให้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ตรัสแต่คำจริงแท้ การตั้งใจสมาทานไม่หวั่นไหวในธรรมอันไม่มีโทษอันนั้นเป็นอธิษฐานบารมีว่าสิ่งใดไม่มีโทษสิ่งใดเป็นบุญกุศลคุณงามความดีการเปลี่ยนใจไม่มีเพราะมีจิตใจตั้งมั่นอย่างรากลงลึกเสียแล้วว่างั้นเถอะไม่มีใครทำให้ท่านเปลี่ยนความคิดในการเจริญกุศลไปได้ ความเป็นผู้มีเมตตามีกรุณาในสรรพสัตว์โดยไม่เจาะจงอันนั้นเป็นเมตตาบารมีคำว่าเมตตารวมทั้งเมตตากรุณามุทิตาด้วยนะอันนั้นเป็นเมตตาบารมีของพระองค์ส่วนอุเบกขาบารมีก็ตามที่กล่าวไปแล้ว อันนะวางเฉยทั้งสุขและทุกข์วางเฉยในยศความเสื่อมยศในลาภความเสื่อมลาภอันนะวางเฉยทำใจให้เสมอในสิ่งทั้งปวงอันนี้เป็นอุเบกขาของพระองค์ คุณธรรมของพระโพธิสัตว์ในชาตินี้ยกตัวอย่างเช่นการละโภคสมบัติใหญ่แล้วก็ละญาติตระกูลใหญ่เลยนะญาติใหญ่ออกจากเรือนเช่นกับการบวชบวชมานี่ญาติที่ไหนจะชมบ้างนะแล้วมาทำตัวอย่างนี้บ้างก็ถูกด่าตลอดอยู่แล้วล่ะแต่ท่านก็ สละได้นะท่านทนได้หมดอ่ะ การไม่ถือเพศบรรพชิตของพระโพธิสัตว์ผู้ออกไปอย่างนั้น เพราะรังเกียจลาภสักการะประสงค์ ที่จะรักษาความนับถือของผู้อื่นเรียกว่าไม่ต้องให้สนใจว่าคนอื่นจะนับถือหรือไม่นับถืออธิษฐานการบวชไม่ให้เหลือด้วยจิตเท่านั้นแล้วก็อยู่เป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยนะไม่สนใจว่าใครจะคิดว่าเราเป็นนักบวชหรือไม่เป็นนักบวชก็ไม่ได้แปลงเพศอะไรเลยนะก็อยู่ตามเดิมเนี่ยออกออกบ้านเดินดุ่มๆไปเฉยๆอย่างนั้นแหละเรียกว่าถ้าพูดแบบชาวบ้านทั่วไปแบบแหมกลายเป็นคนบ้าไปทันทีไปเลยเนี่ยนะแต่นี่ไม่ใช่เนี่ยนะ บ้าอะไรนะดูข้างนอกเหมือนบ้าแต่ว่าจริงๆแล้วท่านไม่โง่เนี่ยนะเพราะท่านคือแสวงหาการตรัสรู้เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า พอบวชแล้วก็เป็นผู้มักน้อยอย่างยิ่งยินดีในความสงัดไม่คำนึงถึงกายและชีวิตของตนประสงค์จะวางเฉยนนะมันจะเป็นหรือมันจะตายก็ดูสิมันนะทำใจให้มันเท่ากันเสมอนะ บวชแล้วก็ประพฤติขัดเกลากิเลสถึงขั้นอุดกฤษอดกลั้นต่อความน่าเกลียดที่ผู้อื่นทำเบื้องบนแก่ตน การยังตนให้ตั้งมั่นด้วยความที่กิเลสอันเป็นปฏิปักษ์ต่อโพธิสมภารมีน้อย ด้วยความเป็นกลางในที่ทั้งปวงนะอะไรที่เป็นข้าศึกต่อการบำเพ็ญบารมีท่านท่านกำจัดออกไปได้นะ ขณะเดียวกันเนี่ยท่านวางใจเป็นกลางต่อสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อการบรรลุ เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ อันเป็นเหตุแห่งความไม่ผิดปกติในผู้มีอุปการะและไม่มีอุปการะของคนอื่นคือคนอื่นเขาจะมานับถือจะมาแช่งมาด่ามาเคารพมาบูชาก็เสมอกันท่านทำได้เหมือนกับพระขีณาสพคือพระอรหันต์ผู้ไม่ติดด้วยโลกธรรมทั้งหลาย นะถือว่าเป็นยอดของอุเบกขาบารมีอันเป็นพุทธบารมีของบารมีทั้งปวงเป็นยอดของบารมีทั้งหมดเนี่ยนะที่ที่เป็นเหตุให้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ตรัสแล้ว พระองค์บอกว่าเรานี้ได้เสวยทุกข์ และก็ได้รับสมบัติมากมายหลายอย่าง ในภพน้อยภพใหญ่ตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ แล้วจึงได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุดเนี่ยนะแสดงว่าทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้น้ำตาไหลเลือดซึมเป็นต้นเนี่ยนะรับมาหมดเลยนะในสังสารวัฏภพเล็กภพน้อยภพใหญ่ไล่ตั้งแต่นรก นะนรกเดรัจฉานมนุษย์เทวดาพรหมขึ้นลงขึ้นลงมาตลอดระยะเวลาสี่อสงไขยแสวงหาโพธิญาณเนี่ยนะรับทั้งความทุกข์เจ็บปวดแสนสาหัสแต่ก็รับสมบัติทั้งมากมาย นานสี่อสงไขยจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราได้ให้ทานอันสมควรให้ บำเพ็ญศีลโดยหาเศษไม่ได้ถึงเนกขัมมะบารมี จึงได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด อันนี้นะได้สามบารมีแล้วใช่ไหมทานศีลเนกขัมมะ เราสอบถามบัณฑิตทั้งหลายอันนี้คือปัญญาบารมีทำความเพียรอย่างอุกฤษถึงขันติบารมีแล้วจึงบรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราก็ทำอธิษฐานมั่นตามรักษาสัจจะถึงเมตตาแล้วจึงได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด เราเป็นผู้มีจิตเสมอคืออุเบกขาในลาภและความเสื่อมลาภในยศความเสื่อมยศในความนับถือและการดูหมิ่นทั้งปวงแล้วจึงได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุดนะ ก็เห็นชัดว่าข้อปฏิบัติที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าก็คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา บารมีเหล่านี้แลเป็นเครื่องทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็หันมารับสั่งพระภิกษุทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายว่าท่านทั้งหลายจงเห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัยและเห็นการปรารภความเพียรโดยเป็นทางเกษมแล้วจงปรารภความเพียรเถิดนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เนี่ยนะเป็นคำแนะนำตักเตือนเลยบอกว่าการเกียจคร้านนี่เป็นภัยมากนะ อยู่เฉยๆโดยที่ไม่สร้างบุญกุศลไม่บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุใดๆเลยนะทำตัวเป็นเฉยเฉยที่ไม่เป็นบุญอะไรสักอย่างเนี่ยมันเลวร้ายที่สุดแล้วนะให้มันเป็นของที่น่ากลัวที่สุดนะให้มองว่าการไม่เจริญกุศลเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็เห็นว่าการเจริญกุศลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วปฏิบัติเพื่อเพิ่มพูนบุญกุศลเถิดอันนี้แหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสั่งทั้งสอนทั้งโอวาทานุสาสนีตามเนตามนำพร่ำสอนอยู่นั่นแหละ ท่านทั้งหลายจงเห็นการทะเลาะวิวาทโดยความเป็นภัยเห็นความไม่วิวาทเป็นทางแห่งความเกษมจงพูดแต่วาจาอ่อนหวานอันสมัครสมานกันเถิดนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย การทะเลาะวิวาทเนี่ยนำมาซึ่งความเลวร้ายอะไรบ้างนะอะไรจะเลวร้ายทั้งกับการทะเลาะวิวาทเนี่ยมันเป็นเบื้องต้นแห่งบาปประธรรมสารพัดชนิดปัญหาความเลวร้ายในโลกเกิดจากการทะเลาะวิวาทเนี่ยนะเกิดจากการวิวาทแข่งแย่งกันทะเลาะกันไม่พอใจซึ่งกันมันถ้าไม่มีการวิวาทกันเนี่ยนะโลกนี้มันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกแต่เนื่องจากวิวาทกันเนื่องจากทะเลาะกันเนื่องจากไม่พอใจซึ่งกันและกันนี่แหละมันจึงความเสียหายทั้งมวลที่มีอยู่ในโลกเพราะแม้กระทั่งการเกิดในอบายเป็นต้นก็เกิดจากการทะเลาะวิวาทกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นให้เห็นแต่ว่าความไม่วิวาทคือมีเมตตาต่อกันนั่นแหละเป็นทางความเกษมเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการพูดต่อกันก็ให้พูดแต่ถ้อยคำที่อ่อนหวานพูดแต่ปิยวาจาวาจาอันเป็นที่รักแห่งใจสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันเถอะนี้เป็นโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเพราะว่าการสมัครสมานสามัคคีปรองดองกันเป็นเหตุแห่งความสุข ท่านทั้งหลายจงเห็นความประมาทโดยความเป็นภัยและเห็นความไม่ประมาทโดย เป็นทางแห่งความเกษมแล้วเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดประการเถิดนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะเห็นความประมาทก็คือปล่อยใจไปในบาปในอกุศลเห็นว่าการอยู่คลุกคลีหมกมุ่นด้วยบาปอกุศลเนี่ยเป็นทางแห่งความเลวร้ายเป็นทางแห่งความชั่วร้ายเป็นทางแห่งที่มีทุกข์มีโทษแล้วก็เห็นความไม่ประมาทเพื่อยังกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นเพิ่มพูนบุญกุศลนะทำศีลสมาธิวิปัสสนามรรคผลนิพพานที่ยังไม่ให้เกิดก็ทำให้เกิดขึ้นนะนะ ไม่ประมาทเจริญอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเจริญสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอนะอริยมรรคอันเป็นองค์แปดนี่แหละเป็นทางแห่งความเกษมคือพระนิพพานเป็นทางที่ปลอดภัยเป็นทางที่พ้นจากบ่วงมารเป็นทางที่พ้นจากกิเลสมารเป็นต้น นี่แหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะในเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่า เป็นการยกย่องบุพจริยาของพระองค์ที่พระองค์ตรัสธรรมปริยายชื่อว่าพุทธาปทานิยะเนี่ยนะเรียกว่าเป็นเหตุที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้าชนิแลที่กล่าวมาทั้งหมดเรียกว่าจริยาปิฎกเพราะว่าเป็นการ พูดถึงข้อปฏิบัติที่ทำให้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะส่วนรายละเอียดก็คงจะต่อต่อไปก็เป็นครั้งต่อต่อไปกันแล้วกันวันนี้ก็คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้มันก็คงเอาโอวาทตอนท้ายนะให้เห็นความประมาทโดยความเป็นภัยเห็นความไม่ประมาทโดยทางแห่งความปลอดภัยแล้วก็เจริญอริยมรรคอันเป็นองค์แปดเธอนี้เป็นทางแห่งพระนิพพานนี้เป็นทางแห่งความพ้นทุกข์มันก็ขอให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์โดยทั่วกันอนุโมทนา